สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดดูนะคะ วันนี้กลับมาพบกับขยี้ K-Pop อีกแล้วเธอ
ฉันเกือบลืมชื่อรายการละ
<laughs> วันนี้เป็น อีพี
เออ
ที่สามแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเพลงไหนนะคะ คือเพลง K-Pop ในดวงใจของเรานะคะ ในเดือนสิงหาค
สิงหาคมเออ
มปี สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
เออ เราก็จะเลือก top สามของเราสองคนในเดือนนี้นะคะ และจากนั้นก็จะเลือก one pick หนึ่งเดียวในใจของเดือนนี้ และจากนั้นก็จะเอามา fight กันโดยให้แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์มาเป็นผู้ตัดสินนะคะเออ
อีกแล้วเนาะ เออ
<laughs> อ่ะไปเริ่มกันเลยค่ะ เดือนนี้มีวงไหนบ้างคะ
เริ่มจากวันที่หนึ่งเลยนะคะ เป็น Say My Name
Say My Name ไอลี่นะคะ เหมือนเอาเพลง I know you baby <laughs> เหมือนเอาเพลงนี้มามาอ่า adapt ใหม่นะคะ
ร้องใหม่
น่ารักเลยเพลงนี้ฉันใช้เป็นแผ่นเสียงตลอดเลยนะ
อ่าต่อไปเป็น The Boys คุณแม่กับเพลงที่มีชื่อว่า Aura คุณชอบเลยนี่
ออร่า ชอบมากแม่ฟังฉ่ำออร่าออร่าทั้งวันเว้ย
พร้อมไปคอนแล้ว
<laughs> พร้อมมาก
ต่อไปเป็น Event ค่ะ
เอเวนนะคะเพลง
อ่ากับ How Can I Do
How can you อุ้ยฉันอันนี้ก็ฟังฉ่ำแม่
ฉันชอบเลยล่ะ
ต่อไป
โบอาแม่ Crazier
Crazy อุ้ยเพลงน่ารักเลย
เพลงก็สับๆ
สับๆอยู่แต่ฉันว่ามันน่ารักดี ต่อไปใครคะ
New Beat แม
New Beat อ๋อที่เราดูไปหรอ
่ กับ Cappuccino เป็น digital single ไม่มี เอ็ม วี ด้วยซ้ำ
อ๋อ อ๋อที่เขาโชว์ที่ stage
KCON แอล เอ
KCON เออ
ยี่ห้า
ที่ถอดเสื้อกันฉ่ำเนาะ
ฉ่ำฉันประทับใจหรือว่า
ไวรัล หรอเพลงนี้เลยหรอ
หรือว่า เอ
<laughs>
อ ต่อไปเป็นคิคิแม
กิกี้เพลง
่
Dancing Alone นะคะ
ค่ะ เออ Dancing Alone
เออ
นี่ชอบ เอ็ม วี มาก รู้สึกว่าเป็น
เฮ้ย
artistic ที่นี่ชอบแบบเข้าป่าไปเรียนโรงเรียนมีเป็นสาวยุโรป เป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เออ
นี่ว่าเขาทำ เอ็ม วี ออกมาสวยอะมาเป็น Eve ค่ะ
อี
คือมีเพลงสองเพลงที่ปล่อยมาคือ White Cat กับเพลง Soap ที่มี Pink Pinterest มาเป็น
อ๋อ
featuring ไง เพลงก็ดูเป็น Pink Pinterest เลย เป็นป๊อปป๊อปเพลงป๊อป
ปอบปอบ
ต่อไปเป็น Navis
นาวิสแม่
เพลง Sensitive
เธอฉันนึกว่าเขาจะแบบบั้มเดียวจบ
<laughs> ไม่จอดเขาปลู
มันเหมือน มันเหมือนรอบที่แล้วเหมือนมาปูมาลองตลาดอะไรเฉยๆแล้วแบบเออมันดูไม่ค่อย feedback ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเออ
รอบนี้ เอ็ม วี งามกว่าอันแล้วอีก
ใช่มาดูแบบ
เออ อ่า เราไปเป็น Cortis
cortis นะคะปล่อย title มาแล้ว
Go กับ What You Want สองเพลง
อ่า สองเพลงเลย อันนี้เรา reaction ไปแล้วเนาะยอดวิวฉ่ำ
ต้องขอบ
<laughs> สำหรับ reaction
ต้องขอบคุณแฟนๆน้องๆ
ขอบคุณมากเลย
Cortis ที่มาดูเราจริงๆ ต่อไปเป็นจอห์นโซมีแม
จอนโซ่มีเป็นไงคะ อันนี้มันเหมือน Electric Dance เลย
อืม เป็น Closer กับ Extra เพลง Closer คือได้ sample จากเพลง Beautiful Girl มา
อ่า
Call me your beautiful girl ต่อไปเป็น
โอ้
Identity ค่ะ กับ unit ที่มีชื่อว่า You Never Met เนาะ
เออปล่อยมาสามเพลงรวดเลย
แต่ สามเพลงรวดเลย You Never Met Storm แล้วก็ Boy ทู ตอนแรกคือไม่ได้
ถูกจริต
ไม่ได้คาดหวังกับวงนี้เท่าไหร่พอปล่อยมาจริงๆคือถูกจริตกว่าที่คิดไว้มาก
จริง
อืม ต่อไปเป็น
คี
คีค่ะ
้
กับตัวที่มีชื่อว่า
ชายนี่
Hunter
อุ้ยเพลงนี้ได้ถ้วยด้วยยังไงคะ
ได้ถ้วยกันช่ำ
เออ
และคีก็ยังแฟนซีแบบที่คีชอบเป็นเหมือนเดิม เออต่อไปเป็น Amber and One ค่ะ
อ่าเป็นไงคะ
กับกับเพลง That That กระแสของเพลงนี้ก็ดูจะดีขึ้นจาก comeback ก่อนนะ
อ่า
แต่ก็ยังทรงๆตัวอยู่
ทรงทรงตัว
เป็นวงหนึ่งที่มี potential ที่จะแบบโตได้ในอนาคตเลยก็เชียร์น้องต่อไปค่ะคุณแม่
<laughs>
อืม
เนาะต่อไป
ต่อไปเป็น nct wish แม
เอส ซี ที Wish นะคะ
่ Surf เป็น pre-release
กับ
Baby Blue
Baby Blue Surf คือชอบมาก
หรือว่าจะติด top สามหรือ
หรือเปล่า
หรือเปล่า ไม่รู้เออ
เออชอบมากเพราะว่าเพลงสดใสน่ารักเหมาะกับน้องเลยส่วน Baby Blue ก็แบบเออมีแนวมีกลิ่นอายอะไรที่แบบน่าหลงใหลต่อไป
ต่อไปเป็น atheart คุณแม่กับเรื่องถอยที่มีชื่อว่า
At Heart
Plot Twist
ชอบเพลงเลยแม่
นี่ชอบท่าเต้นนี่มันเป็นเป็นอะไรกันสักอย่างเห็นท่าเต้นไหม
เออ เห็นเห็นท่าที่มันยกขา
<laughs> atheart พูดกับว่าเป็นค่ายแยกจากอดีตเหมือนเป็นพนักงานของ เอส เอ็ม มาเปิดค่ายเอง
อ๋อเอออ๋อถึงว่าเนี่ยแม่ซูยองมาช่วยโปรโมทนะ
เออต่อไปเป็นซูนี่ซีนี่หรอ Astro
ซูนี่ซีนี่เอ็นเจกับจินจีนนั่นเอง
จีนจีนเพลงก็น่ารักน่ารักแม่ Something Never Change ทำนองเหมือนเพลงสมัยก่อนบอกไม่ถูกติ้งนิ่งนิ่งนิ่งเพลงคริสต์มาสเพลงอะไรก็ไม่รู้
เนาะ อ่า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 
เออ ซึ่งน่ารักเลยจริงๆ
เมโลดี้เนาะ
หุ่นจริงๆสิบ
เฮ้ยอย่า
ต่อไปเป็น Young Posse คุณแม่กับอัลบั้มที่มีชื่อว่า
เออ ฟรีสไตล์
Freestyle ห่างหายไปนานเหมือนกัน Young Posse
เออ
แล้วตอนนี้คือวงก็กลับมามีกระแส เพราะว่า Boy to Planet หยิบเพลงไปเป็น
อ่า
เอาไว้รอบแข่งรอบหนึ่งก็คือเพลง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลซึ่งกลับมาต่อยอดกับ
เอก
Freestyle รู้สึกว่าเอกลักษณ์ของ เอ็ม วี อ่ะมันหายไปแล้ว
อืม ฮะ
รอบนี้คือดูโตดูอันนี้ขึ้น
อ๋อ
แต่เพลงก็ยังเป็นฮิปฮอป old school อยู่เออฟรีสไตล์เออมันเป็นจอยแม
อ่า เออเออเลิศเลยอ่ะ อ้าว่จอยนะ
Love Splash
Love Splash อุ้ยชอบเพลงน่ารักแม่ summer สดใส
สีผมคือที่นี่อยากไปย้อมผมแบบจอยบ้างน่ารักน่ารัก
สีส้มเหรอ
สุด
<laughs> โอ้ยยังไม่เคยเห็นเธอย้อมสีส้มเลย
ๆจะเคยย้อม
ต้องลองมา
เอาเป็นเพลงต่อไปเถอะแม่
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> เป็น Monsta X Pre-release ค่ะ Do What You Want
Monsta X เอ่อชอบ
เอ อ
เอ็ม วี อ่ะ เอ็ม วี พี่เชียนูกับพี่ไอเอ็มถอดเสื้อยั่วมาก
ยั่วมากต่อไปเป็น Boy Next Door
อ๋อ
Count to Love จากบัม Boy Life
บอยไลนะคะเพิ่งฟังไปเลยนะคะเพลงสดใสน่ารักเลยแล้วก็ชอบพระเอก เอ็ม วี มากเลยอ่ะต่อไป
Kep l e r คุณแม
เคปเลอ่ร์
กับ title track ที่มีชื่อว่า Bubble Gum
บับเบิลกัมกระแสคนจะชอบกันเยอะเพราะว่าเป็นแนวที่เขาอยากเห็นใน Kep l e r แนวมีความ
อืม
crush หน่อยๆอะไรอย่างนี้เซ็กซี่ยั่วๆใช่ไหม
เออเพิ่งมาเริ่มเซ็กซี่ ช่ำๆ
เนาะ
แต่ได้ยินว่า Kep l e r มีไปเปรยๆว่าแบบวงจะ bye bye แล้วเร็วๆนี้
ฮะ
แบบอาจจะแยกกันแล้วต่อไปเป็น X-Turn แม่
เอ็กเทิร์นเป็นไงคะเพลง
กับ title track ที่มีชื่อว่า Electric Heart
เออเป็นไงคะ
รู้สึกว่าเพลง X-Turn
เป็นแนวไหนอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยเป็น taste นี้เท่าไหร่ก็เป็นเพลงป๊อปปกติแม่ต่อไปเป็น
อืม เออ
Teen Top title track ที่มีชื่อว่า Cherry Pie เป็นวงที่นี่ชอบมากสมัยนี้ยังเป็นตุ๊ดเด็กเพลงคือจึ้งใจเพลงคือเป็นเพลง
อ๋อเหรอ เออ
Brave Sound เวอร์ชันผู้ชาย
อ้าวอืม
ตอนนี้ก็กลับมาให้หายคิดถึงนะแม่เนาะเออก็ได้อยู่เพลงก็น่ารักน่ารัก
<laughs> เออ
เออ
อ่ะต่อไป
ชานยอน
ชันยอนเอ็กโซ
Happy Accident หรอ ก็คือเป็นแนวแบบวง band feel ร็อกร็อกหน่อยๆเออ
อ่าอ่าอ่าเออ
เออต่อไปเป็น Stray Kids แม่
Ceremony นั่นเอง
เรา react ไปแล้วเออ
ข้ามผ่านใช่ก็
พอกลับไปฟังจริงๆก็รู้สึกว่าติดหูอยู่นะฮิป้แต่คนก็สาบ
โอ
Hip Hooray อยู่รู้สึกว่าเป็นท่อนที่ขำๆต่อไปเป็น
เอาเหรอ
ไอฟ์ คุณแม
ไอซ์นะคะ
่ เอ็กซ์ โอเอ็กซ์ ซี จากอัลบั้ม ไอฟ์ Secret เพลงก็ยั่วๆเลย
เฮ้ย
นี่รู้สึกว่าเพราะนี่ไปฟังเพลงทางบ้านมาละ
ยั่วๆอืม
ของ ไอฟ์ ทั้งหมด นี่สุดพี่ชอบ side track มากกว่าเพลงต้นเออ
มากกว่าเหรอ
คือทางบ้านเนี่ยมีมีการคุมโทนที่มีความแบบเพลงแบบแนวแบบลึกลับอะไรอย่างงี้แบบช่ำๆเก๋ๆดี
อืม อ้าวโอ้ ก็ชื่อบ้าน Secret ไงเออ
Secret เออมันแบบมันเป็นซอนมีแม่แต่ต้น track ที่มีชื่อว่า Blue
เฮ้ยเป็นไงคะ
ซึ่ง เดี๋ยวนี้ซอนมีคือเขาไม่ dance ละเดี๋ยวนี้เพลงจะเป็นแบบเน้นร้องเน้น artistic ในเพลงมากกว่าที่
อ๋อ
เอ็ม วี ใหม่ที่ที่เป็นรักกับแมลงสาบหรือสักอย่าง
ว้ายแปลกจังเลยเนาะต่อไปออมจองฮวา
เพลงที่มีชื่อว่า Again จาก โอเอสที
Again อ๋อเป็นโอ เอส ที My Troublesome Star อ๋อเป็นซีรีส์โปรดของคุณในช่วงนี้เลยนี่
ของ Plus อันดับหนึ่ง
โอ้ยทำไมถึงชอบอ่ะ
มีความเป็น city pop วงแบบ ติ้งติ้งน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เออ
เพลงนี้ก็ออมจองฮวามาร้องเองเลยแสดงแล้วก็ร้อง
เจนหนึ่งมาเลยแม่
ร้องเองด้วยแสดงก็ได้
เออจะพูดถึง โอ เอส ที ปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงอันนี้มันเลยสองสามเดือนที่ผ่านมาก็คือ K-pop Demon Hunter แม่
ฮะ
ขอพูดถึงหน่อยละกันนี่ว่ามาแรงมากแบบว่าตอนนี้คือที่หนึ่งทั้งในเกาหลีแล้วก็บิลบอร์ดด้วยละมั้งตอนนี้เออ
โอ้เพิ่งเพิ่งขึ้นบิลบอร์ดที่หนึ่งเลยเนาะเพลง Golden น่ะ
โกลเด้น ใช่ เออ
เพลง Golden ก็ขึ้นแล้ว
อืม
Soda Pop ก็
ขึ้นอีก
แล้วคิดดูค่ะ Strategy ของทวายที่
Strategy เออมาแซมในบ้ามเล็กๆน้อยๆเอ้ยในในหนังเล็กๆน้อย
เออ ก็ยังขึ้นบิลบอร์ดถึงอันดับห้าสิบ
ๆโอ้
กว่าได้เลยจนเขาได้ทำภาคสองแล้ว
จะทำภาคสอง
ใช่ไหม
แล้วก็จะมีภาคคนแสดงอีกแล้วก็ยอดวิวหนังอ่ะอันดับหนึ่งไปแล้วนะอันดับหนึ่งของ Netflix ไปแล้วเรียบร้อย
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่เพลงหรือแอนิเมชันเรื่องนี้จะ
อืม
ชิงไปถึงระดับออสการ์เลย
เล
ในสาขาแอนิเมชันอะไรเงี้ย
ย สาขาแอนิเมชันสาขาเพลงมีลุ้นมาก
อะไรเงี้ยงงไหมล่ะเรามา
นะคะ
recap กันถึง ก็
<laughs> เราไม่ใช่เป็นเพลงเดือนนี้ด้วย
ถึง
<laughs> ต่อไปค่ะ
Girl Set ค่ะ
Girls' นะคะหรือว่าเป็น member เก่าจากวงวิชา
อืมแต่ต้นแท็กที่มีชื่อว่า Comma เป็น
เข้ามา
เรียกว่างบ เอ็ม วี น้อยเลย Comma ก็อาจจะสมชื่อว่าเป็นแบบว่าเอาเงินมาให้ฉัน Comma
อ่า
เข้าใจไหมเอาเงินมาเลยหลักล้านมันใส่ยิ่งมีคอมมาเยอะยิ่งแสดงว่าเรามีเงินหลายล้านแล้วไงแม่
อ๋อ อ๋อแต่เหมือนเขาทำ
เพราะเอ
เอ็ม วี หลายตัวปะ
ตอนแรกอะปล่อยมาเป็น performance แล้วเพิ่งมาปล่อย
อ๋อ
เอ็ม วี เดือนนี้ก็เลยงงแล้วพอปล่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ็ม วี ปุ๊บคือเลยว่าอันนี้ เอ็ม วี แล้วเหรอต่างจาก performance ตรงไหนมีเซตเดียว
แม่ เขาอุตส่าห์คือฟื้นคืนชีพแล้วนะ
อ่ะหมดหมด
หมดเรียบร้อยนะคะสำหรับ
โอ้ยเรื่องนี้รู้สึกว่า
เดือนออกัส
ออกัสเนี่ยวงผู้หญิงน้อยเนาะในความรู้สึกนี่
แสดงว่าคุณจะโหวตให้แต่วงผู้ชายใช่ไหมเดือนนี้มันจะเหมือนเดือนที่แล้วอีกแล้วนะ
กูรอดูเลยว่ามึงมีวงผู้หญิงวงอะไรที่มึงจะเลือกอ่ะไม่เราก็เลือกตามที่วงที่เออตามที่ชอบเราไม่ได้เราไม่ได้ปิด
ตามที่ชอบ เราไม่ได้จะฝืนอะไรนะ
เราเราไม่ได้ฝืนว่ามันแล้วแต่เพลงจริงๆคือถ้าคนบอกว่าเธอ bias วงผู้ชายหรือเปล่ามันไม่ใช่เลย
อืม ใช่มันก็ใช่ด้วยแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันก็แล้วแต่แนวเพลงอะไรอย่างนี้จะทัดใจเราหรือเปล่านะคะย้ำกติกาอีกทีก็คือเดี๋ยวเราจะเลือก top สามนะคะแล้วก็ให้แต่ละคนเลือก top one ของตัวเองแล้วจากนั้นเราจะเอาที่หนึ่งของแต่ละคนมา fight กันโดยให้แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์เป็นคนเลือกว่าใครจะเป็น
วู้
Single of the Month ประจำเดือนนี้นะคะ
ให้คุณก่อนเลย
เพลงแรกที่จะเลือกนะคะก็คือเพลง
กูดูละกูจะ
รู้เหรอแอบใบ้ๆมาเมื่อกี้นิดนึงละนั่นก็คือเพลง Surf ค่ะของ nct wish ค่ะ
ด้วยองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างมันเป็น taste คุณเลยเนาะ
เทสความน่ารักความสดใส
เธอ เออเธอเป็นสาว summer ด้วย
ใช่ฉ่ำนะคะมีท่อนร้องท่อนเอ่ยที่จำได้แล้วก็แจฮีก็สร้างความประทับใจให้ฉันอีกแล้วฉันไปแกะฟังมาแบบละเอียดแล้วรู้สึกว่าแจฮีคือ ad-lib แบบฉ่ำเลยแม่
เธอเป็นสาย ad-lib จริง
<laughs> ชอบมากค่ะอ่ะของคุณล่ะคะเพลงแรกของคุณคือเพลงอะไรคะ
ๆอู้ของฉันเลือกเป็น cortis ค่ะไม่ไม่น่าผิดโผกับเพลง
ว้า ยเพลงไหนคะ
Go
เอ้ย
Go
I just gotta get it, watch me go, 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 go,
ฉันไปซ้อมเต้นมาเลยนะเพลงเนี้ย
เออ เพลงนี้คือตอนแรกรู้สึกว่ามันฮิปฮอปที่ไม่ค่อยได้ฟังมาเท่าไหร่เออ
ยังไงคะ อื ม
ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ TikTok มาด้วยแล้วก็ด้วยเสน่ห์ของน้องดู
เออ
performance หลายหลายอันก็คือ
ต้องให้เลย
จึ้งใจเลย
จึ้งใจเลยอ่า
เออก็เลยเลือกมาเป็น top สามของวันนี้ด้วยคือ Go นั่นเอง
ต่อไปเป็นเพลงที่สองนะคะนะเพลงที่สองของฉันฉันให้ Boytude ค่ะ Identity ค่ะ
Cause I can't give up.
แนวเพลงค่อนข้างถูกจริตเลยนะคะ มีความแบบแรปยั่วๆนะคะ แล้วก็ท่อนร้องน้อยไปนิดนึง แต่ก็ชอบอยู่ดี เพราะว่าเออมันมีจังหวะเพลงอะไรเงี้ยเออถูกจริตเลย แล้วก็แน่นอนค่ะตัววงนะคะ คือชอบมาก ชอบน้องๆ ทั้งเจ็ดคนเลยค่ะเอ้ย
เอ้ย
อ่ะของคุณล่ะคะ อย่าบอกนะ
โอ้ ของฉันเป็น cortis
ฮะ เพลงไหนคะ
What you want
ถึงว่ามันไม่มีวงผู้หญิงเนี่ย ก็มันฟังอยู่ไม่กี่วงไง
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองอาจจะชอบขนาดนี้ตอนที่ react กับเธอตอนแรกอ่ะก็ไม่คิดว่าจะฟังบ่อยขนาดนั้นไปมาไปมาไอท่อน
อืม อืมอืม
rock smash the the take what you want น่ะมันก็ติดอยู่ในหัวบวกกับท่าเต้นลูวิ่งเนี่ยดู
เฮ้ ย
step เป็นสิบรอบ
เออ
เพลงที่เป็น western แต่ก็
อ่า
แต่ก็มีความเป็นเอเชียอยู่ในแบบเคป๊อปอยู่ในเพลงด้วยก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืมอืม เออใช่ใช่
มันไม่เหมือนกับเพลงที่ฟังในช่วงนี้สักเท่าไหร่แบบมันดูเด่นดูต่างออกมากับเพลงใน
อืม เพลงที่สามของดิฉันนะคะ ก็ชั่งใจอยู่หลายเพลง
แต่ว่า
เนาะ เออ ตอนแรกก็แบบ เอ๊ะจะเป็นออร่าของ The Boys ดีไหม
อือหือ
หรือจะเป็นของอีเวนไหม
อ่าฮะ
เออ ซึ่งตัดสินใจแล้วคิดว่าให้วงนี้ละกัน
แต่
นั่นก็คือ Plot Twist ของ atheart ค่ะ
한 방울씩 더 drip drop fall in love Another plot.
คุณอึ้งเหรอ
จริงหรือไม่
จริงเธอ
มึงฟังด้วยเหรอฟังฉ่ำเลยเหรอ
เธอ
เฮ้ยทำไมร้องได้อ่ะ
ฟังฉันชอบฉันว่าเพลงน่ารักดีเพลงแบบ
พอสวีท
เออเพลงมีความมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กเออแต่ก็มีความแบบลึกลับอะไรบางอย่างแอบนึกถึงแอบนึกถึง
ตื้อดื้อดื้อ
The Chase เบาๆแบบแนวแบบแนวนิ้งหน่องยั่วๆเรื่อยๆเออป้าหวาน
ตาหวานเนี่ยเหรอ เออ
ชอบเลยแม่
แต่นี่ได้ยินว่าสมาชิกก็มีสมาชิกที่หลุดมาจากฮาทูอาก็อยู่วงนี้
เอาเหรอ
เพราะเป็นเด็กฝึก เอส เอ็มมาก่อน
อ๋อไปดึงมาจาก เอส เอ็ม นี่เองเออนี่นะคะมีวงผู้หญิงแล้วนะคะมาดูอีนี่สิยังไงอ่ะดูเลย
เออ เออ สำหรับนี่อีกเพลงที่นี่เลือกคือ
เออ
Identity คุณแม่
อ้าวเพลงไหนคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่า Ego Limitless ค่ะ
อ๋อเป็นเพลงในบ้าน
เป็นเพลง Side Track ค่ะ
이곳들을 몰입시켜 Hypnotize. Alright, okay.
เออเพลงนี้เห็นคนชมกันเยอะเลย
ซึ่งเพลงเป็นเพลงที่ตอบโจทย์นี่เลยเป็นเพลงแนวแบบฮิปฮอปป๊อป
อ่ะ เออ
แรปรวมกันฉ่ำๆคือเพลงนี้ทำให้นึกถึงเพลง
เฮ้ย
ของ The Boys
อ่า
บอกไม่ถูก feel เหมือน feel เหมือนเพลง The Boys ผสม เอ็น ซี ที ผสมอะไรสักอย่างแต่
เออเออเออ
เพลงเป็นไทยที่นี่ชอบเลยเป็นเพลงบอยกรุ๊ปที่ชอบ
เฮ้ย
ชอบกับเพลงเติ้ลทั้งสามอีกประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ มานี้อันนี้คือ top สามของเราสองคนนะคะอ่ะมาดูที่หนึ่งเลยค่ะที่หนึ่งของดิฉันนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะดิฉันขอยกให้กับเพลงเลือกยาก
ผม เลือกไปเลยกูรู้แล้วว่าอะไรเพลงอะไร
เพลง Surf ค่ะของ nct wish ค่ะคือเพลงองค์ประกอบดีงามครบถ้วนเลยจริงชั่งใจระหว่าง Surf กับ Boy Two Surf ละกันเพราะ Surf ดูแบบเออครบองค์ดูแบบเป็นเพลงที่ฟังได้ฟังช่ำเรื่อยๆจริงๆฟังเรื่อยๆทั้งทั้งสามเพลงที่เลือกมาอยู่แล้วอ่ะของคุณล่ะคะอันดับหนึ่งค่ะ
ของฉันเลือกเป็นยากอ่ะ
เอ้ย <laughs> ยังไม่ได้เลือกหรอ
ก็เลือกมาแล้วล่ะของนี้เลือกเป็น
อ่ะ
What You Want ค่ะของ cortis คุณแม่
ว้า ย เธอมาแหวกทุก <laughs> มาแหวกกระแสหมดนะ
งงไหมเธอคิดว่าจะเป็นโกเหรอ
เออ
นั่นแหละองค์ประกอบทุกอย่างมันครบที่นี่ต้องการเลย
เออ
ไอเพลงโกมันจะเป็นเสียงสังเคราะห์ไปหน่อยเออ
อืมอืมอืม็
ก็ก รู้สึกว่าชอบเพลงที่ได้ยินเนื้อเสียงศิลปินเยอะแล้วก็มันมีท่อนโชว์เข้าเวลาไลฟ์เวลาอะไรอย่างเงี้ยมันดูสนุกไปกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม อ๋อ
รักเลยล่ะ
เออ
เออรักเลยล่ะว่าเพลงเนี้ยคือคือที่
ก็เหมือน เหมือนจะปักหมุดแล้วใช่ไหมว่าจะติ่งวงนี้ตามรอยพี่ทีบายทีใช่ไหม
ก็รอดูก็เป็นเราก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วก็
อ๋อ เธอมันทาสบิ๊กฮิตนี่นาเธอมันตั้งแต่ บี ที เอส แล้วเนี่ย
ไม่ได้อวยนะคะคือของมันดีจริงไม่ได้อวยขนาดนั้นแต่ก็อวยอยู่
อ่า ก็อวย
ใดๆก็คือเราจะเลือกอวยขนาดไหนของเราก็เถอะแต่เราอ่ะก็ต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญของเราอ่ะตัดสินอีก
ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเป็น
แขก
แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์เป็นคนตัดสิน
กิตติมศักดิ์ ตัดสิน
อ่าเธออ่าวันนี้ก็จะเป็นการตัดสินแล้วนะคะว่าใครจะเป็น Song of the Month ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้าเออเนาะดิฉันคัดเลือกไว้แล้วอ่ะมาให้พวกคุณช่วยเลือกให้หน่อยว่าเพลงไหนคือที่สุดของเดือนนี้แต่ก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงเป็นใครยังไงคะ
เอ้ยเลยเหรอ
ค่ะชื่อเพลงนะคะก็ปกติฟังแต่เพลงญี่ปุ่นค่ะวันนี้มาลองดูฟังเพลงเกาหลีจะได้ตัดสินได้ง่ายๆเพราะว่าไม่ไม่ bias เลยเพราะว่าไม่ได้ติดตามวงไหนเป็นพิเศษค่ะ
อ่า อเป็นสาย J-pop แม่
อ่าสวัสดีค่ะชื่อกันค่ะ
เออ
ก็
เป็นสายเลยคะ
ใส่ฝอโอเคอ่ะ
ป่ะ อืม
เออ อันนี้ก็มาเดือนที่แล้วเนาะเออ
ใช่
อันนี้หน้าใหม่เลยแม่ หน้าใหม่
ใหม่
น้ำมัน
ก็ดิฉันสองคนเลือกเพลงไว้แล้วคนละหนึ่งเพลงนะคะ เริ่มจากของดิฉันก่อนเลยค่ะ ของดิฉันชื่อวงว่า nct wish มาในบทเพลงที่มีชื่อว่า Surf ค่ะ
เซิร์ฟ
ไปดู เอ็ม วี กันเลยค่ะ Surf nct wish ค่ะ
อืม โอ้แท็กซี่
ภาษาอะไรคะดู
แท็กซี่ไม่รู้อินโดปะ
เฮ้ย
เดาเดา
เก่งอ่ะ
มันก็มีคนน่ารักหลายคนอยู่นะ
นี
อืม่ นี่เทสชันร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คนเกาหลีหมดเลยปะ
ญี่ปุ่นด้วย
ยี่บ้างเกาบ้าง
คนน่ารัก
เฮ้ย เทฉันมา ซัมเมอร์นะ
ชีอายุถึงยี่สิบกันหรือยัง
อาจจะยัง
อาจจะยังเนาะ
อาจจะยังเนาะ บางคน
เด็กน้อยมาก
แก่สุดปีสองพันสองมั้ง
โอ้
โอ้ ฟังเพลงด้วยนะ
มาดูมัวแต่ดูผู้ชายอ่ะ ว้าว ชุดน่ารักจังเลย
เออ เหมือนโฟร์ตี้เอทมาเพลง
คล้ายๆก็มีไปทะเลเหมือนกันมีแบบ เหมือนเด็กเด็กเลยอ่ะ
เน่ ไม่จบมปลายกันเลย
จริงเหรอ
เอ้า
เอ้า ทำเสื้อผ้าน่ารักมากเลยอ่ะเป็นแบบเป็นสีโทนแบบว่าทะเลมากเลย
เออ
คือมันควรจะร้อนอ่ะเนาะแต่ชีแบบว่าถ่ายแล้วมันดูไม่ร้อนยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เออ มหัศจรรย์ T-pop
มันดูเย็นๆไปหมดเลยอ่ะ
แต่ต้องยอมใจคนทีมหา location อะไรอย่างนี้นะคะ
ก็หาเก่งเนาะ
หาเก่งนะคะ
เหมือนที่คุณเคยไปมาอีกมาดีฟ
อ๋อเคยไปมาลดีฟค่ะ
อืม เอ้
อ๋อ
อื
ย
ม
โอเคเลย
น่ารัก
เสิร์ฟเป็นไง
number one
number one เลย
อ่าเป็นไงบ้าง
number one เลย
อ่าเป็นไงบ้างคะอ่ะรีวิวหน่อยเพลงอ่ะตัวเพลงไง
คะ
<laughs> ฟังนิดหน่อยก็ฟังฟังง่ายค่ะ easy listening แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ชอบสำหรับ เอ็ม วี นี้ก็คือพอมันได้ไปทะเลแล้วมันแบบว่ามีทำเสื้อผ้าสวยๆทำแบบเห็นสถานที่สวยๆก็ประทับใจค่ะแล้วก็ชอบเรื่องแบบการตัดต่อที่แบบว่ามีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะปกติอะดู
อ่า
เอ็ม วี ญี่ปุ่นแล้วก็มันเขาจะเล่นแบบนี้น้อยไม่ค่อยจะมีเอ็ม
อ๋อ
วีอะไรเท่าไหร่
โคตรสวยกันฮอนอ่ะ
ชอบค่ะแปลกใหม่
<laughs> อ่ะ
อ่ะคุณการล่ะคะ
ของน้อง กันแล้วคะ
ก็คล้ายๆกับคุณเป็กนะเราชอบกราฟิกที่เขาแบบเอามาประกอบ
อ่า
เอ็ม วี อะไรเงี้ยมันมันดูใส่ใจมันแบบ
กราฟิกน่ารัก
นั่นแหละมันดูสวยแล้วมันแบบเป๊ะเออ
เออ อ่ะตัวเพลงเหรอคะตัวเพลง
ตัวเองก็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 โอเคก็สนุกก็ฟังง่าย
อันนี้ฉันดิฉันยังไม่รู้เลยค่ะว่าเพลงพูดถึงความหมายอะไร
เออ
เออแต่ก็ น่าจะ feel แบบสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่ามูดเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซัมเมอร์ซัมเมอร์
เพลง Summer Summer เออ Summer เป็นฤดูฝนเรานะคะ
เออ อ่ะโอเคนะคะ อันนี้คือนอมินีจากฝั่งดิฉันค่ะไปดูของฝั่งคุณไอริโกะบ้างเออ
ฉันว่าฉันอาจจะแพ้ล่ะ
เธออย่าเพิ่งถอดใจเธอสู้ก่อน
เนี้ย
ของฝั่งคุณไอคุณไอริโกะจะเป็นหน้าใหม่เลยแม่
เฮฉันมันแปลก
เออ
จะเพิ่งเดบิวต์ไม่ถึงเดือน
กำลังเดบิวต์วันนี้เลยเนี่ยเออ
จริงเหรอทำทำ เอ็ม วี เลยเหรอ
cortis แม่ชื่อวงว่าคอติส
ชื่อวงว่า cortis What You Want cortis แนวร็อกนะ
มีทำ มีทำลายข้าวของ feel แบบฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้เหรอนี่ถ่ายอเมริกาเหรอดูโตกว่าดูเป็นแบบ
เออ
แต่วงนี้แก่สุดสองพันห้าค่ะเด็กสุดสองพันเก้าค่ะ
เอา
แต่แต่ว่า look มาดูเป็น look แบบโตแล้วอะเนาะ
คนนี้ลูกครึ่งไทย
ฮะ
อยู่ครึ่งไทย
หน้าเหมือนลูกครึ่งฝรั่งโอ้เปรตเวอร์อันเนี้ยมุมเปรต
อุ้มเปรต
เพราะมันสูง
เป็น
ตีพ่อ
มุม
โอ้ย
เจนเจนซีแม่
เป็นซีแบบตีพ่อตีแม่ ดูเป็นแบบว่า Asian American American นิดนึง
เออ
อันนี้ร้องภาษาอังกฤษร้องภาษาเกาหลีค่ะ
มันผสมผสม
ผสมกันใช่ไหม ว่าตีตลาดอเมริกาเนาะ
สุดๆโอ้
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันมีกราฟิกวับแวบเหมือนกันนะ
โอ้กินหัวไปเลยอะ
เหมือนโปเกมอนเลยอ่ะ
คายไหม คายอยู่
เหมือนกุ้งกุ้งบิน
กุ้งบินได้
เครื่องบินมีจระเข้ มันเป็นแบบว่าของขึ้นชื่อของเมืองที่เขาไปถ่ายหรือเปล่า ล็อบสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวฝั่งไปแล้ว
นี่น้องสองพันเก้านะอยู่มสี่อยู่เลย
โอ
เฮ้ย
้ตายตายน้องเขาแบบเกิดยุคเกิด gen รุ่งเรืองนะ
น้องเขาเกิดเกิดตอนโกเจเกิร์ลเจนดังแต่เราอะครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบ Girls' Gen อยู่ตอนนั้น
นี่ฉันเป็นสายฝ่อแม
อ๋อคอ
อ่ สอ่ะเป็นไงบ้างคะเพลงนี้
ก็เพลงนี้ที่ชอบเลยก็คือชอบการย้อมสีวิดีโอเนาะมันดูแบบว่า
โอ้
ดูเป็นตะวันตกตะวันตกดูเป็นอเมริกามากๆแล้วก็สถานที่ที่ไปถ่ายก็ดูแบบเออดูรู้ว่าเป็นลงทุนถ่ายต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็ชอบการแต่งตัวเสื้อผ้าอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่า มันโตขึ้นมันดูเป็นแบบอเมริกันอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องๆก็น่ารักดีค่ะ
อ่า เออตัวเพลงล่ะคะตัวเพลง
โคเรียบอยอเมริกัน
ตัวเพลงตัวเพลงก็โอเคนะแบบมีภาษาอังกฤษแบบเอ๊ะก็เลยถามไงว่าแบบภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ฟังง่ายหรอใช่ไหม
ก็ยังฟังไม่ออกเลยนะคะว่าหมายความว่าอะไร
เออ
ไม่ได้โฟกัสมัวครั้งแรกก็มัวแต่ดูหน้าน้องๆใช่ครับ
มาดูหน้า
อ่า
อ่าคุณกันนะคะคุณกัน
ก็คุณเป็กพูดหมดแล้วฉันพูดอะไรต่อล่ะคะ
อ้าวคุณก็มีความเห็นของตัว
เอออ่ะ
ก็มีความเห็น
เองหรือเปล่าคะ
แนวเพลง
สิ
ไม่แต่
แนวเพลงอะไรอย่างงี้ชอบไหม
เนี่ยเพลงเป็นแบบ
อาจจะยังอ่ะไม่ไม่ไม่คือแบบ
อ้าว
ยังเข้าไม่ถึงแนวเพลงนี้เท่าไหร่เราชอบ ของคุณนุกกี้มากกว่า
ว้ายเฉลยมาแล้วเหรอ
ไม่เฉลยแล้วเหรอไม่มันมันก็โอเคนะมันมันก็ฟังแต่ว่าอาจจะเจาะกลุ่ม
อ่าเฉพาะกลุ่มอืม
คนฟังหรือเปล่าเฉพาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันว่าเพลงมันฟังได้เรื่อยๆนะมันแบบว่า
อืมอืมอืม
ฟังขับรถฟัง
อ่า
ทำฟังทำกับข้าวฟังทำกันบ้าน
อืม
เออเออ
อะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนกันในสองสอง เอ็ม วี อะใช่ไหมมันคล้ายๆกันตรงที่ว่ามันมันถ่ายที่ร้อนให้ดูไม่ร้อนได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ่า
อืม
จริงๆมันน่าจะร้อนแหละแต่แบบด้วยน้องๆก็อาจจะแบบสปิริตเยอะอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าแบบไม่ได้ร้อนมากอะไรเงี้ยทั้งสองเพลง
เออสปิริต เออจอยจอยฟิลฟิล
จอยจอย feel feel จะถ่ายจริงๆที่ว่าร้อนแหละอืม
เนาะเหนือปีเนาะโอเคได้ดูทั้งสองเพลงแล้วนะคะถึงเวลาต้องตัดสินแล้วล่ะคุณชอบเพลงไหนที่สุดเมื่อกี้คุณกันเฉลยแล้วให้คุณกัน
อืม
เฉลยแล้ว
confirm อีกทีอ่ะชอบอันไหน
ก็คือชอบเพลงเพลง Surf ของคุณของใครนะ
Serve เอ็น ซี ทีวี
เอ็น ซีที เออ
เออ
เราชอบเพลงนั้นเพราะว่าแบบมันฟังง่ายแล้วก็ เอ็ม วี มันก็แบบดูมีอะไรที่แบบอุ้ยลูกเล่นเยอะกราฟิกเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยสีมันสดใสดี
อ่า ไม่น่าเชื่อน้องว่าจะชอบแนวสดใสคุณเนี่ย
เอา
นึกว่าเป็นสายฝ่อ
เอออ่ะคุณล่ะคะคุณเป๊ก
ชอบเซิร์ฟเหมือนกันค่ะ
ว้า ย
มันก็จะต้อง
กูบอกแล้ว
อีกแล้ว
ชนะแล้วไง
เออ
ไม่ฉันแบบว่านี่ฟังเพลงญี่ปุ่นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออชอบแบบสดใสสดใสเหมือนอัลบั้มฤดูร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีแบบพวกแบบ
อ่า
อ๋อ
gadget ซ้ายขวาอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่ามันดูได้สามสี่รอบโดยที่แบบการโฟกัสแต่แต่ละรอบมันไม่เหมือนกันก็ได้แบบวันนี้ตอนดูครั้งแรกโฟกัสแบบ
เออ
รูปเล็กๆข้างๆโฟกัสตรงกลางโฟกัสนักร้องอะไรเงี้ยมันมีให้เลือกเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กๆรู้สึกว่าเหมือนเอาความสดใสออกมาจาก
อ่า
ออกมาจากจอได้ง่ายได้ง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าย่อยง่ายกับ
อืม
เอ็ม วี นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทางที่แบบใน
โอเค
เอ็ม วี มันแบบยุกยิกจุกจิกเต็มไปหมดแต่เรารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ของของเพลงของคุณไออ่ะ
What you want cortis เอ
cortis ใช่ไหม
อ
What What You Want ใช่ไหมเราเราก็รู้สึกว่ามันมันสื่อสารง่ายแต่มันแค่ไม่ได้ดูแบบ lively ขนาดนั้นอาจจะด้วย เนื้อเพลงยุคแนวเพลงแล้วก็
แนวเพลงเออ
ลุคของน้องที่มันดูแบบโตขึ้นมันก็ไม่ได้ดูแบบว่าอุ้ยหน้าร้อนอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็จะเท่กว่า
อ่า สรุปนะคะเดือนนี้นะคะมงลงที่ nct wish เพลง Surf ค่ะเออ
เดือน
ตัดสินกันจอยๆง่าย
เดือนหน้าดิฉันขอลาออกแล้วนะคะดิฉันแพ้มาสองเดือนติด
เอาเหรอ
ๆคุณอย่าเพิ่งหมดหวังค่ะยังมีโอกาสอีกหลายเดือนค่ะ
taste เพลงฉันไม่เหมือนคนอื่นเลย
โอเคประมาณนี้ค่ะใคร
โอเคค่ะ
ชอบเพลงไหนในเดือนกันเออเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
มั่ว
subscribe ช่องดดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นุกกี้ค่ะ
ไอรีค่ะ
เป๊กๆค่ะ
กันค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย